ทัวร์ของเราเนี่ย ห้องอาหารในโรงแรม โดยเฉพาะอาหารในยุโรป เราจะจัดกันแบบ American breakfast หรือว่าที่เรียกว่า hot breakfast นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่า cold breakfast ที่ยุโรปเนี่ยเขาจะแยกเป็น สอง ส่วน ห้องกรุ๊ปจะถูกกว่า ห้อง main restaurant ที่ไกด์กรยืนอยู่นะครับ hot breakfast American อเมหรือ American breakfast เนี่ยนะครับก็จะแพงกว่า cold breakfast หรือว่า continental breakfast นะครับฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่าทัวร์ของเราทุกกรุ๊ปจัดใน main restaurant และ hot breakfast หรือ American breakfast อาหารจะเยอะกว่าและแพงกว่านะครับ
ทัวร์คุณกรณ์ถือว่างานนี้ถือว่าจัดได้ดี ตอนเช้าอาหารก็นี่ก็โอเคครับยอดเยี่ยมมากคุณกรณ์
มิสเตอร์อดัมเป็นสารถีแล้วก็จะเป็นคนขับรถของทริปนี้ของเราครบรอบ สิบห้า ปีของ บริษัท Funny Trip Holiday แล้วก็ วี ซี Center นะครับมิสเตอร์อดัมมาจากวอร์ซอก็คือ มาจากโปแลนด์เขาไม่ได้ขับรถมาจากโปแลนด์เพื่อมารับทัวร์ของเรานะ ที่ปารีสหรือไปจบอัมสเตอร์ดัมเขามีทัวร์ที่อื่นมาก่อนหน้านั้นแล้ว ถ้าไม่เช่นนั้นนะขับรถมารับเราที่ปารีสเสร็จแล้วกลับไปที่โปแลนด์มันเป็นไปไม่ได้ คนขับรถในยุโรปเนี่ยนะครับเขา จะวิ่งทั่วทั้งยุโรปเลย นะฮะไม่ใช่ว่าวิ่งไปวิ่งมานะครับผม thank you มาดาม
ถือว่าวันนี้มีความสุขมากนะครับ เมื่อวานมาก็ถือว่าเจอฝนนิดๆปรอยๆก็มีความสุขแต่วันนี้ตอนเช้าอากาศดีมากพักอยู่ที่โรงแรม
คุณอย่าโกหกครับฝนมันไม่ตกนิดๆครับผมเปียกเลยครับ
ฮอลิเดย์ติดกับสนามบิน ถือว่าบรรยากาศสุดยอดมากเลยครับทั้งอาหารอาหารก็อร่อย และก็ทริปเที่ยวนี้ถือว่าจัดได้ดีจริงๆเนี่ยสามหนุ่มสามมุมก็เอ่อเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญเอ่อของเอ่อเรียนเชิญนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทย
มันยังไม่ดีนะมันต้องเข้าเนเธอร์แลนด์ก่อนจะดีกว่านี้
ก็ถ้าหากว่ามีความประสงค์มาเที่ยวที่นี่ก็ยินดีนะครับ ทัวร์ของกรนะครับสุดยอดมากนะครับ ผม
ผมจะบอกได้เลยนะ การันตีผมไม่ได้คุยนะครับบางคนไม่ค่อยรู้จักผมแล้วคิดว่าบริษัทผมมาสิบห้าปีไว้ใจได้หรือเปล่านี่ครับเจ้าสัวเจ้าของโรงงานไปเรื่อยแล้วนี่เจ้าของอู่ซ่อมรถครบวงจร เที่ยวกับผมทุกปี
การันตีได้การันตีได้
การันตีได้ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าจ่ายเงินแล้วจะหนีหายไปไหนครับ